อันนี้มันหักป่ะพี่
มันไม่ได้หักเหมือนมันไม่สนิทมากกว่า
ตูดมันแตกนิดนึงเนาะพี่ ตัวนี้ตูดมันจะแตกไปนิดนึงครับ แล้วแม่เหล็กมันเลื่อน ตัวนี้ก็น่าจะป๊อปไม่ได้ผมไม่ดู ตัวนี้ป๊อปไม่ได้นะครับ ไม่แตกเนาะ แต่ว่าตัวนี้มันมันเก็บกลมไม่ได้เนาะอ๋อแต่ว่าเหมือนตัวนี้เป็นตัวประเด็นด้วยป่ะพี่ เพราะว่าปั๊มปั๊มมันชิดเนาะตัวนี้ที่พี่เขาบอกเด่นขึ้นมาว่า
ใช่ใช่อ่าใช่ครับตัวนี้แหละ
อาจจะเป็นของจี <laughs> อาจจะเป็นของก๊อปหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เนาะ
อ่าใช่ใช่ครับใช่เพราะว่าสปริงเนี่ย มันอะไรล็อกอะไรก็อยู่หมด
อ่ะสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมารับตัวปาคุกันนะครับ เป็นกิลด้าสายร่างสามเนาะอันนี้ฝากพี่ท่านหนึ่ง กดให้จากจีนเลยตัวนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า อันนี้ตอนนี้นั่งอยู่กับพี่เขานะครับ ก็เอ่อกดมาหกตัวนะพี่แต่ขาดขาดตัวหนึ่งเนาะตอนนี้ขาดตัวหนึ่งจริง
ใช่ใช่ใช่
ๆ ตัวนี้มีดราม่ากันด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เขาเล่าให้ฟังดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อ่าได้ครับก็คือมีดราม่าเรื่องอ่า
อ่ะ
แพ้แพ้แล้วก็งานที่ได้มามีคนทักติงว่าเป็นเป็นงานจีนครับเป็นงานจีนซึ่งเท่าที่เช็คคร่าวๆก็ถามว่าจีนไหมมันก็ไม่ได้จีนแบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นครับเพราะ detail อะไรต่างๆก็
อืม อืม
อ่าเหมือนเหมือนเหมือนคนละ pattern กันมากกว่าครับ
อืมก็คือมีมีปั๊มอะไรเหมือนกันหมดเนาะปั๊มที่ตรงนี้อ่ะ
มีปั๊มเหมือนเหมือนกันหมดใช่ครับมีปั๊มมีอ่ามีจีใช่ผมหมดเลยผมหมดเลยแค่ตำแหน่งของของของแต่ละจุดอาจจะไม่ไม่เหมือนกันสักเท่าไหร่
มีเอ็ม จี มีโค้ดอะไรครบหมดเลย แต่ว่าผลสรุปออกมาก็คือตีว่าเป็นเหมือนงานงาน defect จากโรงงานเนาะเป็นงานงานตำหนิจากโรงงาน
ถูกใช่ครับใช่ใช่อาจจะเป็นตำหนิจากโรงงานก็ได้เพราะว่าเท่าที่ตรวจดูแล้วมันมันมันเหมือนกันหมดเลย
ตัวนี้ ใช่ อืม แยกไม่ออกนะพี่
เหมือนแทบจะแยกไม่ออกถ้าถ้ามองเผินๆคือแยกไม่ออก
เนาะ อ่ะโอเคก็เรื่องราวก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาไล่เรียงดูทีละตัวดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ
ได้ครับ
อันนี้เป็นตัวแรกนะครับ ตัวนี้ ตัวที่หนึ่ง ตัวนี้ก็โดยรวมก็โอเคนะครับ อาจจะมีเขาถลอกบ้างตรงนี้ ก็มี serial number ชัดนะครับผม ตราคาดก็มีอยู่นะครับกลิ้งป๊อกดูนะครับ อ่ะก็ พอป๊อกได้อยู่นะตัวนี้ ก็ดูรวมโอเคนะครับ ตัวนี้ตัวที่หนึ่งเนาะขาก็กางได้ปกตินะครับ อันนี้ตัวต่อมานะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เหมือนตูดมันแตกนิดนึงเนาะพี่ อ่า แต่ว่าผมเข้าใจได้แหละ
ใช่ครับใช่
เพราะว่าเหมือนจริง ๆ จีนเขาขนส่งไม่ค่อยดีด้วย อันนี้
อืมใช่ใช่ครับ
อันนี้อ่ารวมตัวนี้ก็มีตูดตูดบิ่นไปนิดนึงนะครับ แล้วก็เข่าก็ถลอกนิดนึงตัวนี้ ตัวนี้กลิ้งป๊อปปกตินะ ก็โดยรวมก็โอเคนะครับ ตัวนี้ อ่า ตัวนี้ก็แท้เหมือนกันนะครับ ผม อ่า อีกตัวนึงนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ตูดไม่แตกนะครับ ตัวนี้ตูดไม่แตก เขาก็ถลอกเหมือนเดิมนะ ก็โอเคนะโดยรวมครับกลิ้งป๊อปอะไรได้เนาะ แต่ว่าจะมีเหมือนมีตำหนิอยู่สองตัวเนาะ เดี๋ยวผมไล่ดูให้ดูตำหนิเนาะ ตัวนี้ตูดมันจะแตกไปนิดนึงครับ แล้วแม่เหล็กมันเลื่อนตรงนี้ อ่า ถ้าเกิดจะซ่อมก็อาจจะต้องยึดแม่เหล็กให้มันอยู่ตรงกลาง แล้วก็ให้มันดีดกลไกข้างในมันเนาะ
อืม
ตัวนี้ก็น่าจะป๊อปไม่ได้ ผมไม่ดู ตัวนี้ป๊อปไม่ได้นะครับ
แต่แม่เหล็กดูดดีนะ <laughs> แม่เหล็กแม่เหล็กยังดูดดีอยู่
แม่เหล็กยังดูดอยู่เนาะอันนี้ มันอาจจะเป็นเพราะแม่เหล็กมันไม่ได้อยู่ตำแหน่งเดิมอ่ะพี่แล้วมันทำให้กลไกมันไม่ดี
อืม อ่าครับ
อันนี้ก็เป็นตำหนิจากทางจีนเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ อืม ตัวนี้ ก็ เอ่อตูดไม่แตกเนาะ แต่ว่าตัวนี้มันมันเก็บกลมไม่ได้เนาะ ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันเป็นที่อะไร
ใช่ น่าจะกลไกค้างแหละเพราะว่าด้วยด้วยด้วยความที่เขามาส่งตามสภาพมา
<laughs> เออ น่าจะ โอเคครับ อ๋อแต่ว่าเหมือนตัวนี้เป็นตัวประเด็นด้วยป่ะพี่เพราะปั๊มปั๊มมันชิดเนาะตัวนี้ที่พี่เขาบอก
ใช่ใช่อ่าใช่ครับตัวนี้แหละตัวนี้แหละก็เลยยกตัวอย่างมาให้ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมถ่ายรูปชัดๆให้ดูอีกทีนะตัวนี้ปั๊มมันจะชิดจากจากชิดเข้าไปในตัวคอของ
ใช่ครับ
ไอ ตัวบาคุกันนะครับผมไม่เหมือนตัวอื่นเนาะตัวอื่นมันจะปั๊มห่างทำให้ตัวนี้มันเริ่มมีประเด็นขึ้นมาว่า
ใช่ ใช่
อาจจะเป็นของจี <laughs> เป็นของก๊อปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะ
อ่าใช่ใช่ครับใช่
ไปแล้วก็มีตัวแถมมาตัวหนึ่งครับเป็นธาตุดินเนาะตัวนี้ตัวนี้ก็ปกตินะครับ
ปกติครับตัวนี้ปกติ
อ่า